สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Waterworks กันอีกรอบนึงนะครับคุยพูดจาดูเป็นทางการมากเลยอะและนี่คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคนปีที่แล้วก็ต้องใช้คำว่ามีเรื่องดีๆ กับเรื่องที่โคตรแย่เกิดขึ้นเยอะแยะหมดเลยครับ แล้วก็มาเจอกันนะครับผมในปีนี้กันนะครับหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วเราก็มาอยู่กันใน Waterworks กับ เมืองที่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ กันต่อนะครับผมไม่ได้เล่นไปสองวันนี่ลืมหมดแล้วว่าเราอยู่ขั้นตอนไหนนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมเก็บการ์ดที่ไม่ได้ใช้นะครับขึ้นไปก่อนละกันอ่ะโอเคส่วนคนตอนนี้เต็มหมดเลยแฮะสิ่งที่สร้างได้ตอนนี้น่าจะเป็น waterworks เห็นคนบอกว่าพวก waterworks กับ water wheel เนี่ยเป็นส่วนประกอบนะครับผมในการสร้างพวกสิ่งอะไรใหม่ๆนะครับขึ้นมาอุ้ยเยอะชิบหายเลยหอยหลอดจัด builder มาหนึ่งคนจัด builder มาสองคนต้องการ craftman มาหนึ่งคนต้องการ building material มาหนึ่งชิ้นต้องการ bucket wheel อ่ายังไม่ได้ครับ bucket wheel เรามีแล้ว water wheel เรามีแล้วเราสั่งสร้าง waterworks นะครับน่าจะเป็นกังหันวิทน้ำนะครับที่ค่อนข้างดีพอสมควรกวาดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคหมดตูด <laughs> เงินน่ะอย่าเก็บเยอะมันเฟ้อเดี๋ยวมันบูดนะครับปัจจุบันชื่อเสียงก็อยู่ที่เลขเจ็ดสิบสามครับโอเคเก็บ เก็บแล้วก็มี craftsman หนึ่งคนนะครับที่เอาไปลงตรงนี้ได้ต่อไปนะครับผมก็เก็บ scribe คนนี้เข้าไปครับส่วน small donation เก็บไปก่อนเราขาด water wheel กับ bucket wheel ซึ่งตอนนี้เรามีสองอย่างแต่เงินไม่พอสักอย่างนะครับผมโอเคอันดับแรกสุดนะครับเอาเงินที่มีมาไถ ไปแล้วก็อย่าลืมลงในสิ่งที่เขาเรียกว่า bucket wheel ไหมปึ้งมันคืออะไรวะเนี่ยถามจริงน่าจะเป็นตัวตัววิทน้ำแหละตัวใบปั่นนะครับเพื่อรีดน้ำขึ้นมาโอเคเท่านี้ไปเท่านั้นเท่านั้นไปเท่านี้เริ่มอย่างว่องไวนะครับวันนี้เอาสักกี่ turn ดีเริ่มจากห้าสิบห้าก็เอาไปสักประมาณหกสิบน้อยไปเจ็ดสิบเยอะไปไหมวะจนกว่าจะพอใจครับจนกว่าจะพอใจเพราะผมอัดยาวแค่ไหนเวลาตัดไปก็เหลือนิดเดียวอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับปัจจุบันมีเงินยี่สิบสามนะครับผมผมก็ทำการใส่ water wheel ตึ้ม แล้วก็สั่งสร้างอีกสิบห้าซึ่งก็เอาเอ่อการรีดไถจากประชากรเราใส่เข้าไปแล้วก็ทำการสั่งสร้างซะเป็นคำสั่งฮะแป๊บนึงอ่านก่อนดีกว่าครับ <laughs> Waterworks นะครับผมเป็นเครื่องยนต์กลไกนะครับที่ใช้ในการวิทน้ำขึ้นมาในระดับความสูงที่สูงขึ้นนะครับใช้ในการส่งเรื่องของน้ำนะครับผ่านท่อนะครับผมเป็นเครือข่ายนะครับไปตามเมืองนะครับผมทำให้คนสามารถเข้าถึงน้ำได้อย่างมากขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับผมคำเตือนเกิดใช้สิ่งปลูกสร้างนี้คนจะเพิ่มขึ้นหนึ่งคนนะครับทุก turn ก็ดี โอเคครับ Waterworks เอาว่าเกิดใครอยากรู้ชัดเจนก็ไปพอดแปลนะครับผมก็จะบอกง่ายๆแค่ว่ามันคือระบบท่อส่งน้ำนะครับผมเท่านั้นเองครับที่สร้างขึ้นมาในปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับที่เมืองกัตเซียสโดยใครก็แล้วแต่ซึ่งกูไม่สน <laughs> ประวัติศาสตร์นันโนโนโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้โหคอแหบคอแหบคอแห้งกับเสียงแหบคอแหบโอ้ water cart มาแล้วครับต้องการสี่เหรียญ builder ลงมาคนหนึ่งเก็บ water cart เข้าไปคนหนึ่งแล้วเอา builder ถอนมาคนหนึ่งเก็บ craftsman เข้าไปคนหนึ่งใช่ไหมครับเช็คก่อนว่าจะ craft อะไรต่อนะครับได้เตรียมคนถูกตอนนี้อีกสามอย่างนะครับผมพวกระดับสามนะครับต้องใช้ town sigil นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ผมมีแต่ order sigil นะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับผมหน้าตาแสดงน้ำค้างไว้ก็ได้นะครับเพียงแต่ผมติดนิสัยเท่านั้นเองโอ้ท่อมาแล้วครับท่อกับ sump เหรอ อ๋อ เหมือนจะเป็นบ่อน้ำนะครับที่คนตักมาแล้วก็มาวางไว้ให้คนตักต่อนะครับ ไม่ใช่แบบ well ที่ขุดมาจากดินนะครับ กับ workshop workshop เก็บไว้ก่อนนะครับผม เรื่องท่อเนี่ยนะ ผมก็จะวางฝั่งนี้ให้บ้านได้ประโยชน์ใช่ไหมครับ สมมติเอาไปทางนี้ก่อน ตึ้ม ไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> เอ๊ะทำไมน้ำมันน่าจะเข้าไปสิบ้านหลังนั้นต้องมีน้ำเยอะๆไม่ใช่เหรอ อ๋อ หรือว่าต้องล้อมเป็นสี่คูณสี่นะครับ เพื่อให้บ้านหลังนี้ได้รับเอฟเฟกต์สูงสุด ผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นนะครับ ผมเอาเงินที่มีนะครับ ผมไปลงเป็นเขาเรียกว่า water cart นะครับ ในบ้านหลังนี้ก่อนดีกว่าครับ ที่มันจะได้ประโยชน์เยอะๆนะครับ คือตรงนี้ ตึมนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาล้อมนะครับ ผมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ผมทำอย่างที่ผมต้องการก่อนคือลองล้อมกรอบนะครับ บ้านหลังนี้ดูว่าถ้าผมล้อมท่อครบมันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ช่วยอะไรเลยครับมึงนะครับ ผมทำอะไรผิด อ๋อ หรือว่าผมวางผิด มันต้องใช้ซ้ำตรงนี้หรือเปล่าครับ ในการวางว่าแบบจุดไหนที่จะให้น้ำขึ้นมา งั้นเอ้ย ปี สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนะ เราอย่าปล่อยให้อีโก้ครอบงำ อย่าคิดว่าแบบเล่นพลาดแล้วจะไม่สามารถ undo ได้ เพราะตัวเกมมีระบบ undo จึง เฮ้ย เราขายศักดิ์ศรีให้ซาตานไปแล้วทำนึงนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าผมล้อมท่อปุ๊บ มันไม่เกิดผลเกิดผมลงซ้ำแบบนี้ล่ะ อ๋อ มันจะบวกขึ้นสี่ครับ บ้านทุกหลังในอาณาบริเวณนะครับ จะได้เยอะหมดเลย ตึม ทางตรงนี้นะครับ ผมก็เป็นจุดที่น้ำขาดแคลนพอสมควรด้านล่างก็เป็นนะครับ ผมต่อไปทางขวางดีกว่าครับ เป็นทางนี้ ตึม โอเคครับ เดี๋ยวผมค่อยโยกนะครับ ผมพวกเอ่มคนแบกน้ำสักคนหนึ่งนะครับ ที่มันโอเวอร์ไปนะครับ มาลงตรงส่วนนี้แทนน่าจะพอได้นะครับผม โอเค ตาต่อไปเทนเอนโด กูพูดและภูมิใจมาก คนบอกว่าจริงๆพี่น็อตการ์ดนะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เกิดพี่แค่เก็บไว้เนี่ย เดี๋ยวมันจะไปเวียนใน deck เดี๋ยวมันจะขึ้นมือมาให้ใหม่นะครับ ซึ่งก็ก็รู้ แต่มันทำไม่ได้ <laughs> พอเห็นแล้วมันก็ต้องใช้แต่รอบนี้มีแต่การ์ดสีฟ้าเหรอ เอาไปขึ้นชื่อเสียงไหมครับ น่าจะดีนะครับ แล้วเราจะได้นะครับ เก็บเจ้าซ้ำสองใบนี้ได้ โอเค อันนี้ขึ้นชื่อเสียง เท่านี้ครับ เก็บซ้ำหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็โซนนั้นใช้เป็น เดี๋ยวดึงท่อไปนะครับผม เดี๋ยวโซนนี้ค่อยโยกพวกเออคนถือน้ำมาแล้วกัน งั้น water sump ตรงนี้เก็บไปก็ยังไม่ได้ เอา common gift ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาซ้ำขึ้นมานะครับ common gift นั่นยังไม่จำเป็นนะครับ เพราะตอนนี้ชื่อเสียงน่าจะกำลังพอดีอยู่พอสมควรครับ ไปลุยๆ สบายๆนะครับ คนดูมาถึง part สามน่าจะพอเข้าใจระบบการเล่นของเกมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมไปไหม อ่างั้นต้องเอาเจ้าหมอนี่ใส่เข้าไปครับ ตอนนี้ทางซ้ายนะครับ น้ำก็ขาดแคลนประมาณสองหลังนะครับ พอได้ครับ เอาเงินที่มีมารีดไถชาวเมืองแบบนี้ก่อน งั้นตอนนี้ผมคิดว่าผมจะสั่งสร้างเวิร์กช็อปดีกว่าครับ ไหนๆนะครับ คนก็ยังเหลือพอครับ เวิร์กช็อปใช้ foreman โอเค เวิร์กช็อปใช้อ่า builder แล้วก็ craftsman ตึ้ม ตามด้วย building material ถือว่าสามารถสร้างได้นะครับใน turn เดียวเลย ตึ้ง แล้วก็ permit อีกหนึ่งใบนะครับผม ตึ้งคำสั่งสร้างใช้ สิบ เหรียญนะครับ ตอนนี้ไม่พอเก็บไปก่อนครับ เก็บคน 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 เก็บการ์ด โอเคครับ ณ ตอนนี้เราสามารถต่อท่อได้ด้วยเงิน ห้า เหรียญ หรือว่าจะวางบ่อน้ำด้วยเงิน ห้า เหรียญก็ได้ ตามเป้าหมายของผมคิดว่าผมวางท่อนะครับให้ไปทางแนวนี้ก่อนละกัน เพราะแนวบนเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ผมจะใช้คุมนะครับหลักๆ โอเค เพราะฉะนั้นวางท่อไปอีกหนึ่งอันคือบริเวณ โอ้ แต่ตรงโซนนี้นะครับจะแบ่งครึ่งทางฮะ ไม่เป็นไรครับ จะได้มีจุดวางน้ำมาเยอะแล้วกันนะครับ แล้วก็เท่านี้ครับ เทนเอินโด เป็นการตั้งใจพูดผิด ใช่ วิคนมันเพิ่มเยอะจัดเลยอะพอเราเพิ่มนะครับตัวกังหันน้ำเข้ามานี่คนมันเพิ่มขึ้นต่อตาเยอะจัดเลยครับต่อไปทำการสร้างเวิร์กช็อปนะครับผมใช้ในการสร้างเครื่องมือนะครับแล้วก็ซ่อมแซมพวกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับผมทำให้เราสามารถนะครับผมเข้าถึงท่อแล้วก็บ่อวิทน้ำได้นะครับผมแล้วก็อัปเกรด waterworks ได้ก็ดี โอเคครับมีเวิร์กช็อปนะครับเรื่องเครื่องมือครับสามารถทำท่อแปลกๆได้แล้วต่อไปนะตรงนี้มีเงินอยู่แค่สามการ์ดที่ไถก็ยังไม่มีเอ่อเรื่องคนชอบคนเกลียดก็ยังมีอยู่บ้างแต่ก็พอรับมือไหวนะครับแต่ผมต่อมาแล้ววาง well ครับน่าจะพอได้เอาไปลงทางนี้ก่อนแล้วกัน โอเคไปครับลุยต่อมันขึ้น encode overload what the hell ภาพ lag ปะเนี่ย น่าจะไม่ lag มั้งเข้าปีใหม่นี่คอมกากเลย <laughs> อยากเป็นการ์ดจอเหรอจ๊ะลูกรักอ๋อสงครามนะครับผมเข้ามาหาเลยแล้วนะครับผมมีเวลาหก turn ในการจัดการนะครับผมซึ่งต้องส่งนะครับเหล่าบรรดา worker นะครับไปทั้งหมดสี่ใบนะครับเป็นคำสั่งขององค์จักรพรรดิหรือราชาไม่แน่ใจนะครับผมใช้คำไม่ค่อยถูกซึ่งตามคอนเซปต์เดิมนะครับผมคิดว่าผมส่ง builder ไปหนึ่งไปสองไปสามตามด้วยคุณลุงหัวล้านเป็นกุนซืออีกหนึ่งตึ้มเป็นสี่นะครับผมแล้วก็ทำการส่งไปได้ของรางวัลขึ้นมายี่สิบนะครับผมเรียบร้อยครับส่วนเงินตรงนี้ก็ทำการสร้างอะไรดีกว่าตอนนี้สร้างอะไรมากมายไม่ค่อยได้นะครับแต่ที่แน่ permit เต็มมือครับเอา overshot ขึ้นไปครับแล้วก็ถ้าผมวางท่อเพิ่มผมก็จะวางนะครับผมตรงนี้ได้ซ้ำอีกจุดหนึ่งถ้าเกิดผมวางซ้ำไปตรงไหนจะได้ประโยชน์ตรงนี้ได้ขึ้นนะครับสามหลังน่าจะได้ครับตึ้ม สวยครับต่อไปเราค่อยมาเก็บงานนะครับตามมุมมุมขอบขอบแล้วกันครับน่าจะพอได้อยู่เงินเหลือสิบเจ็ดนะตรงนี้ผมสั่งสร้างอะไรสักอย่างก่อนที่จะพอจะได้ประโยชน์กันเอ่อ overshot wheel นะครับผมใช้ในการเพิ่มแรงดันของน้ำนะครับที่วิทย์ขึ้นมาได้โอเคครับเอาไปเลยต่อ overshot wheel ต้องการ foreman ซึ่ง foreman ยังไม่มีครับแต่ต้องการ builder ต้องการ builder ต้องการ craftsman ซึ่งเงินหมดครับงั้นเก็บ permit เข้าไปครับแล้วเราค่อยว่ากันต่อโอเคณตรงนี้มี foreman มาเก็บ building material ยังไม่ต้องการที่ผมจะลงต่อไปคือลง building material เข้าไปแบบนี้และเก็บ foreman หนึ่งคนเข้ามาตรงนี้แล้วก็ craftman หนึ่งคนซึ่งตอนนี้ craftman น่าจะยังลงไม่ได้ครับเพราะเงินหมดอ่าแล้วเงินสีที่เหลืออยู่ ควรจะยังไงดีวะเดี๋ยวต่อท่อก่อนนะครับให้ระบบมันผังมันไปทั่วถึงก่อนแล้วกันประมาณนี้และลุยต่อครับเข้าสู่ turn ที่หกสิบห้าครับเราเริ่มที่เท่าไหร่นะครับห้าสิบห้าป่ะนี่เพิ่งสิบ turn ใช่ไหมโอเคครับงานยังไม่หยาบเท่าไหร่นะครับยังพอลุยได้อยู่ตรงจุดนี้ผมต้องการ craftman หนึ่งคนเพื่อสั่งสร้างเพื่อเพิ่มแรงดันน้ำครับต้องการเงินสิบห้าเหรียญต้องการเงินสิบห้าเหรียญก็โยนเข้าไปตึ้งแบบนี้แล้วสั่งสร้างในสาม สองและหนึ่ง เร็วจัดครับด้านบนนะครับคุมน้ำดีพอสมควรแล้วแต่ผมคิดว่าผมต้องต่อผังให้ครบทั้งเมืองแหละครับยังไงเรื่องการวางท่อก็เป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นมีเงินก็วางไปก่อนนะครับเอาเป็นโซนลงไหมหรือว่าไปโซนตรงก่อนโซนตรงแล้ววางเวลเอ้ยวางวางซ้ำน่าจะได้ครับโอเคลุยต่อครับเข้าสู่ turn ที่หกสิบเจ็ดใช่ไหมประชากรเพิ่มเติมมา <laughs> ทีละสามทีละสามเยอะนะโอ้ยแต่ว่ามีการรีดไถได้เรื่อยๆเลยครับ Overshot Wheel มาแล้วครับ อะไรที่ใช้ Overshot Wheel เหรอ Overshot Wheel Overshot Wheel ยังไม่เห็นนะครับว่าจะมาอันไหนนะครับ อ๋อ Waterwork ระดับสองนะครับ จะใช้ Overshot Wheel ใช้เงิน สิบ เหรียญ เก็บไว้ก่อนไหมยังไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะครับ งั้นผมเก็บเอ่อ permit ออกมาก่อน อ๋อ การ์ดเต็มมือ ถ้าการ์ดเต็มมือจะไม่ได้ งั้นผมเคลียร์เจ้านี่ไปก่อน ตึม เจ้านี่ไปก่อน ตึม แบบนี้ครับ แล้วก็ทำการเอา permit ลงมาเอา waterwork สอง ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ผมคงจะต้องวางซ้ำสักจุดหนึ่งครับ แล้วก็วางท่อไปนะครับผม เพื่อต่อระบบไป ต่อท่อเพิ่มมาที่จุดนี้ แล้วก็วางซ้ำเข้าไปที่จุดนี้ ตึม เป็นแบบนี้ครับ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่อท่อเพิ่มเติมอีกที่จุดทางนี้ อ่า เก็บ overshot เข้าไป ท่อตอนนี้หมดครับ permit ตอนนี้ก็เต็ม โอเค ประชากรก็ประมาณนี้พอรับได้ ยังไม่มีคำสั่งสร้างต่อไปใช่ไหมครับ หรือว่าลงคำสั่งสร้างไปเลยดี waterwork ก็ได้นะครับ จะได้ลงคนไปให้จบๆไปเลย waterwork สอง เพิ่มแรงดันของน้ำนะครับ เราจะได้เอาคนที่มีนะครับ เช่น foreman ตึ้ง เช่น เอ้ย พูดถึงผมมี water cart นี่หว่าไม่ได้เอามาลงใช้เลย งั้นผมลง water cart ที่จุดนี้ไปเลยครับ เป็นแบบนี้ ตึ้ม อ่า คนก็จะรักเรามากยิ่งขึ้นแล้วครับ เก็บ permit เป็นหนึ่งใบแล้วก็จบ turn อ่า สบายๆนะครับ นึกคอนเทนต์ไม่ออกเหมือนกัน <laughs> เราแค่มานั่งเล่นเกมนะทุกคน เราห่างหายจากมันไปหลายวันมาก ช่วงไปเขาดาวปีใหม่ไม่อยู่บ้านเลยอดเล่น มันทำให้เราแห้งเหี่ยวและก้าวร้าว ต่อไปเราก็ทำการต่อท่อมาที่แบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเงินเราเหลือนะครับ ก็ไปจ้าง builder นะครับผมลงมาเพื่อสั่งสร้างอีกนิดนึง โอเคครับ ต้องการ builder craftsman ครับ แต่เงินหมดซะละ ส่วนการ์ดรีดไถก็ไม่มีด้วยครับตอนนี้ ใช่ไหม เจอทีไรใช้หมดครับการ์ดรีดไถ วาง builder วาง craftsman วาง building material วาง overshot wheel เงินหมด overshot wheel ใช้เงินประมาณ ยี่สิบ ครับไถสองรอบครับก็ทำได้แล้ว แล้วก็เรื่อง permit ตาหน้าค่อยว่ากันครับ ปุ๊บ ประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้ จริงๆ มันควรจะเก็บเป็นไพ่ไม้ตายไปครับ ไอ้ไพ่เนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าคือผมใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายมากเลยอะเก็บเงินได้หมุนก่อนนะครับ ตานี้ลง permit ไปก่อนครับ ตาหน้าค่อยลง overshot นะครับ เผื่อมีเหตุจำเป็นต้องใช้ตังค์นะครับ เรามีซ้ำที่วางได้ไหมครับ เพื่อกู้ชื่อเสียงแล้วก็กู้หน้าตาของเราก่อน เรามาเพิ่มหลังนะครับ จะไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่นัก หรือผมวางซ้ำเพิ่มเติมในจุดนี้ไปเลย เป็นการวางแบบตรงนี้ดีกว่าครับ ให้บ้านสองหลังนี้ได้อันนี้ส่งเหมือนกัน โอเค หลังนี้ชอบละ ต่อไปต่อท่อลงมาตรงโซนนี้นะครับผมถ้ามีการ์ด pipe ซึ่งการ์ด pipe หมดนะครับ ถ้าได้การ์ด pipe แล้วก็วางนะครับในส่วนของเรียกว่าซ้ำอีกจุดหนึ่งตรงจุดนี้นะครับ ก็จะช่วยนะครับผม boost ความแรงแบบสุดๆให้เลยครับ ตอนนี้มีเท่านี้ก่อนครับพอเข้าใจกันได้ ลุย โอเคครับ ต่อไปเราขาด overshot นะครับผมที่ตรงนี้เพิ่มแรงดันของน้ำครับ แล้วก็ใช้เงิน ยี่สิบ ในการคำสั่งเอ่อคำสั่งสร้าง วางตึ้มเข้าไป ยี่สิบ แล้วก็ทำการสร้าง โอเค ต่อไประดับน้ำนะครับผมจะ boost นะครับไประดับห้านะครับผมจากหัวไปถึงปลายนะครับถ้าเกิดดูแรงดันปุ๊บจะเห็นว่าตัวนี้จะกลายเป็นสามจากหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นห้านะครับกินที่สามบล็อกครับถือว่าเริ่มต้นได้สวยครับชื่อเสียงเหลือสี่สิบเอ็ดก็ยังไม่เป็นไรครับเรายังพอมีการ์ดกู้ชื่อเสียงอยู่ครับเพราะฉะนั้นไถไปก่อน โอเคไถปุ๊บเก็บคนหนึ่งเก็บคนสองเก็บคนสามครับเรื่องซ้ำในจุดอื่นเหรอจุดไหนที่พอวางซ้ำเพื่อกู้หน้าได้อีกนิดนึงแล้วเราต่อนะครับไปลงมาตรงนี้ปึ้งแล้วก็วางซ้ำไปจุดหนึ่งครับก็จะได้นะครับคุมบ้านนี่ครบถ้วนไปเลยโอเคอ่า ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีดีขึ้น เชี่ยอะไรเนี่ย bath house เหรอพระราชารู้สึกว่าชาวบ้านคงจะได้อาบน้ำหลังจากที่แบบผ่านศึกสงครามมาให้แบบเออใช้ห้องน้ำที่ปราสาทเก่าได้ประมาณนั้นแต่การจะให้คนเข้าใช้เจ้าเมืองอย่างเราก็ต้องจ่ายให้เขาเป็น donation นะครับจ่ายบริจาคให้ไปนั่นไม่เรียกว่าให้ครับนั่นเรียกว่าไถตังค์อ้ายแล้วผมดันเอาการ์ดนั้นใช้สุรุ่ยสุร่ายหมดแล้วด้วยสิไม่เป็นไรครับมีเวลาห้า turn ครับเอาโอเคงั้นตามความต้องการของผมก็คือผมต้องต่อท่อลงมาตรงโซนนี้ใช่ไหมเพื่อวางระบบน้ำใหม่เพราะว่าซ้ำมาพอดีเลยก็คืออ่าต่อท่อลงมาทางนี้ ลงซ้ำเข้าไปก็จะได้ทั้งหมดสี่หลังแบบนี้ตึ้ม ต่อไปปุ๊บเพื่อให้บ้านหลังนี้มีความสุขผมก็จะลงซ้ำที่บริเวณจุดนี้อ๋อไม่ได้ครับต้องเคลียร์ well ออกไปก่อนงั้นผมขาย well ทิ้งไปในราคาห้าเหรียญ แล้วผมก็เปลี่ยนไปลงซ้ำแทนที่จุดนี้ ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้โอเคงั้นเก็บ well ไว้ก่อนนะครับถือว่าเพิ่มสองเหรียญนะครับวางจุดไหนก็ได้ถ้าเพิ่มสองเหรอเพิ่มสองตรงนี้ก็น่าจะได้นะครับบ้านหลังนี้ครับก็ไม่ต้องดูแลต่อเลยครับเราก็แค่เอา well ในมูลค่าสิบ มาวางตรงบ้านหลังนี้ในโซนนอกครับ well เอาไว้ตรงจุดนี้แทนก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะก็จะกลายเป็นสีเขียวแล้วครับเหลือสีแดงจริงแค่สองหลังนะครับโอเคพอรับได้ครับ turn ที่เจ็ดสิบเอ็ดครับลุยต่อไม่แน่ใจว่ามันจะหมดที่ประมาณ turn ที่ร้อยหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าประมาณนี้ก็เล่นได้เรื่อยๆสบายๆนะครับ Chain Rift เหรอครับอันนี้ใช้ในการเปลี่ยนนะครับผม Bucket Wheel นะครับผมที่ปัจจุบันนี้น่าจะเป็นงานไม้ให้กลายเป็นงานโซ่นะครับก็ถือว่าดูดีนะครับโอเคงั้นเก็บเรื่องการ์ดคนเข้าไปก่อนนะครับแล้วเก็บการ์ดของเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของ Common Donation ก็ยังไม่มาด้วยสิผมคิดว่าเอาจริงๆพวกควอตรง quarter นี่น่าน่าเก็บคืนไปก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีอ่ะผมเอาคืนให้มันเป็น reset ใหม่ก่อนดีกว่าครับเพราะว่ามันยังเป็นของที่ยังสร้างไม่ได้อะครับเดี๋ยวพอได้เราค่อยเจอกันนะครับใน deck ต่อไปน่าจะพอได้ครับ ต่อไปนะจุดนี้เงินมียี่สิบเหรียญสั่งสร้าง Chain Rift ตรงนี้ขึ้นมาครับ ใช้ Foreman Builder แล้วก็ Craftsman โอเค ตานี้ทำได้เท่านี้ครับ เราจะให้นะครับพวกการ์ด Archive Stable Warehouse แล้วก็ Quarter ไป reset นะครับผมใน deck นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังสร้างไม่ได้ครับ แล้วก็ถือมานานเกินไปแล้วครับ มันกินพื้นที่ ไม่รู้ว่าทำผิดไหมนะครับ แต่ผมก็น่าจะพอได้แหละ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดได้หรอกครับเขียนระบบท่อมาเรียบร้อย Water Cart นะครับตรงจุดนี้ เอ่อ บ้านที่วางไปจะได้สามข้างๆจะได้สองอ่าถ้างั้นบ้านหลังไหน ที่เอฟเฟกตรงนี้เยอะหน่อย น่าจะเป็นโซนนี้ครับเพราะมันได้บ้านหลายหลังอยู่ ตึ้ม อ่า ต่อไปก็ไปเคลียร์นะครับ เรื่องของ สาม สี่หลังตรงนี้ก่อนนะครับ เก็บ builder ขึ้นไป เก็บ builder ขึ้นไป เงินที่มีเอามาวาง pipe น่าจะดีนะครับ ถ้าผมเจาะลงมาที่บ้านหลังนี้ได้แล้วก็วางซ้ำครับ ทุกอย่างน่าจะง่ายขึ้น ตรงนี้ตึ้ม แล้วก็วางซ้ำเข้าไปแบบนี้ ตึ้ม อ่า ดีขึ้นหน่อยนะครับ ตรงไหนที่คนเยอะๆผมไปลากพวกคนขนน้ำจุดนี้น่าจะเยอะไปละ เอามาไว้ทางนี้ ตึ้ม อ่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาทางต่อนะครับ เพิ่มเติมเช่นซ้ำไปจุดหนึ่งนะครับ ก็น่าจะพอใจแล้วครับบ้านหลังนี้เท่ากับโซนขวาก็จะค่อนข้างดีเยี่ยมแล้วครับผมโซนต้องต่อท่อเพิ่ม เอาจริงๆก็น่าจะเป็นต่อให้มาตรงหลังนี้นะครับ แต่มาตรงหลังนี้เอาจริงๆต่อทรงขวางน่าจะไม่จำเป็นครับ ผมต่อทรงตั้งดีกว่าครับ อย่างนี้ปึ้งเข้าไปครับ แล้วเราก็วางตึ้มเข้าไปหนึ่งที ถ้าเรามีซ้ำ ซึ่งซ้ำเหลือหนึ่งอันพอดีครับ ตรงจุดนี้ไปตึ้ม โอเค หลังนี้ก็จะยิ้มกับเรานะครับผม เริ่มเขียวเยอะขึ้นมากๆแล้วครับ แล้วก็การ์ดส่วนใหญ่ ขาด builder หนึ่งคนพอดีครับ เคลียร์ builder เข้าไปหนึ่งครับ แล้วก็ตอนนี้เรามี scribe ทั้งหมด สาม คนนะครับ builder หนึ่ง craftsman สาม ผมว่า craftsman มีเยอะไปครับ เราเก็บ builder ขึ้นไปดีกว่าครับ เพราะว่า craftsman มาใช้ทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับ ไม่เคยจะใช้เยอะเลย เก็บ common gift ขึ้นไป อุ้ยแต่ว่า common donation ไม่เจอเลยเวลาต้องการมันจะหายเสมอเลยครับไอ้พวกนี้ ตอนนี้หมดแล้วครับผม มีแค่ increase funding นะครับผม เพิ่มเติมในส่วนของเงินที่จะได้ในตาต่อไป ก็ลงไปก่อนนะครับ อันนี้จำเป็น ตึม ตาหน้าจะได้ขึ้นมานะครับเป็นสิบสี่เหรียญนะครับ แต่โดนหักนะครับจากภารกิจที่พลาดไปอีกประมาณ สิบ ดาวครับ ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ ส่วนคำสั่งสร้างลง Craftsman กับ Material น่าจะได้นะครับ ลง Material เข้าไป ลง Craftsman หนึ่งคน ต้องการสร้าง สิบห้า เหรียญนะครับ เพื่อ Chain Bucket Lift น่าจะพอได้นะครับ ตาหน้าเดี๋ยวเราวางท่อนะครับผมบริเวณโซนใหม่นะครับ ให้มันควบคุมผังเมืองได้รัวๆครับ น่าจะโอเคละ ไปเสร็จที่ประมาณ turn ที่ แปดสิบไหมครับ ผมว่าน่าจะกำลังดีนะ ผมเริ่มที่เท่าไหร่นะครับจำไม่ได้ ห้าสิบห้า ป่ะ ตอนนี้สามารถสั่งสร้างได้นะครับ ในส่วนของ Chain Bucket Lift สิบห้า เหรียญครับทำให้มันมีโซ่นะครับ เป็นตัวขึงไว้นะครับ โอเค ระบบก็จะทันสมัยขึ้นนะครับ ส่วนแรงดันของน้ำก็ยังเท่าเดิมนะครับ แต่น่าจะอะไรหลายอย่างน่าจะดีขึ้น ในแผนผังประมาณนี้โอเค โอเคครับ request fail นะครับหักลบไป สิบ ดาว ไม่เป็นไรครับ พอรับรู้ได้ครับ ต่อไป Chain Rift นะครับผมสามารถเก็บได้ครับ น่าจะเป็นโซ่นะครับ เพื่อใช้สร้างสิ่งต่อไปนะครับ น่าจะเป็น Waterwork ระดับ สาม นะครับ เท่าที่ดู งั้นตอนนี้ลง pipe กับลงซ้ำนะครับ ผมน่าจะพอได้นะครับ บ้านปัญหาเยอะจุดนี้ใช่ไหมผมก็จะลงซ้ำไปจุดหนึ่งที่ตรงนี้ อ่า ทุกคนก็จะมีความสุขตึม อ่าโอ้ผมต่อเส้นขวางอ่ะให้มันครอบคลุมดีกว่าครับ เพราะเส้นขวางเนี่ยยังไงคนก็ได้ใช้อยู่แล้ว อ่า เป็นแบบนี้ ต่อไปเก็บของสองสิ่งขึ้นไปถูกต้อง ต่อไปนี่ไงครับ Common Donation นะครับผมได้เงิน ยี่สิบ ไม่รู้ว่า quest จะมาไหม แต่ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ Warehouse Quarter นะครับผมมันยังขาด Town Sigil อ่ะ ซึ่งพวกนี้ผมว่าผมต้องเวียนครับ ไม่อย่างนั้นมันมันทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ แต่เก็บ permit ไว้เยอะมันก็เปล่าประโยชน์จริงๆนะ เอออ่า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 อาจจะเป่าประโยชน์ครับแต่ permit เป่าประโยชน์กว่าเอ่อถ้างั้นนะจุดนี้มีอะไรที่สามารถทำได้บ้างด้วยเงินที่มี Chain Rift เป็นของที่ใช้ในการก่อสร้าง Digging Tool ใช้ในการก่อสร้าง อย่างอื่นก็เป็นส่วนประกอบทั้งนั้นเลย โอเค turn นี้ประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่คนค่อนข้าง happy กันแล้วครับ ตาหน้าน่าจะมีคนแบกน้ำนะครับผมจะไปไว้ตรงมุมที่แบบสำคัญสำคัญเช่นจุดนี้นะครับหรือผมต่อท่อเพิ่มปึ้งนิดนึงครับแล้วก็วางไปก็จบนะเข้าสู่ turn ที่เจ็ดสิบเก้ากัน โอ้คนเริ่มย้ายมาทีละสี่คนทีละสี่คนนะครับแต่พอผังน้ำแล้วโอเคนะครับทุกอย่างก็ราบรื่นแล้วครับ waterworks ระดับสามนะครับผมสามารถสร้างได้แล้วครับใช้ Foreman Builder Craftsman แล้วก็ Chain Rift นะครับซึ่งผมว่าทำเลยเหอะนะครับไม่เป็นไรตอนนี้ชื่อเสียงนะครับถ้าไม่รีดไถขึ้นถึงร้อยสบายๆเลยครับโอเคงั้นชาวบ้านต้องดีขึ้นกว่านี้ครับได้ยินว่าเกิดชื่อเสียงเต็มร้อยนะครับมันจะให้เงินเพิ่มขึ้นในแต่ละตาด้วยใช่ไหมครับมันก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ใช้ไปก่อนแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้ตามด้วย Craftsman แบบนี้ตามด้วย Building Building Material แบบนี้ Chain Lift ต้องการยี่สิบเหรียญ เอาค่าชื่อเสียงมาไถดีไหมนะอย่าพึ่งดีกว่าครับชื่อเสียงเอาให้แบบมั่นคงไว้ดีกว่าครับผมเก็บ permit คืนไปก่อนและเก็บ small donation นะครับคืนไว้นิดนึงนะครับผมประมาณนี้ โอเคถึงหนึ่งร้อยปุ๊บเพิ่มขึ้นมาสิบห้างั้นตอนนี้มีอยู่ที่ยี่สิบสามตรงนี้ผมลง Chain Rift เข้าไปแบบนี้ตึ้มเงินไม่พอคงต้องรีดไถหน่อยนึงแล้วครับเอารีดไถเป็น small small สองใบไหมผมมี small เยอะมากเลยครับเอา small สองใบแล้วกัน small หนึ่งใบ รีดมาเท่านี้ผมใส่ในส่วนของ permit เข้าไป อ่าเป็นตรงนี้ต่อไปผมต้องการยี่สิบ ยี่สิบเหรอยี่สิบยังไม่ต้องครับไว้ตาหน้าก็ได้มั้งหรือว่าลงกู้เรื่องน้ำให้ตาหน้าได้ถึงร้อยก็น่าจะเป็นจุดถ้าจุดนี้ผมลงไปแล้วผมจะได้ดึงพวกไอ้พวกรถม้าที่มันคุมโซนนี้อยู่ออกได้ งั้นผมลง water cart ไปโซนนี้หรือโซนนี้ดีไปโซนนี้แล้วกัน ตึ้มโอเคครับจะเหลือบ้านสีแดงหลังเดียวครับน่าจะได้ร้อยแล้วครับตานี้เข้าสู่ turn ที่แปดสิบนะครับจริงๆควรจะเบรกที่แปดสิบนะครับแต่ขอแปดสิบห้าแล้วกันกำลังติดลมสุดๆไปเลย อ้ายเวลาบอกจะต่อเลยชอบมีงานหยาบมาตลอดเลยเพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี้เองจุดไหนที่แบบคนหายไปแล้วจะไม่ค่อยเอฟเฟกต์จุดนี้แล้วกันตึ้มอ่านิดนึงครับไม่ได้เอฟเฟกต์เยอะมากแล้วก็สามารถสั่งสร้างนะครับในส่วนของ Waterwork with Chain Lift นะครับผม Waterwork ระดับสามแน่เลยครับที่มีโซ่ทำงานได้ตึ้มน้ำจะดันนะครับผมจะเป็นหกหกหกครับแรงเท่ากันหมดนะครับไปแผ่วปลายที่ห้าอย่างเดียวงั้นจุดไหนก็ตามที่คนเยอะไปเช่นเช่นจุดนี้ผมสามารถยกได้โดยที่ไม่หายครับมาใส่ตรงนี้ เฮ้ยเขียวหมดเขียวหมด เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อทำได้อย่างไรต่อไปอยู่ที่ว่าผมก็ยังไม่สามารถสร้างอะไรได้เพิ่มอยู่ดีนะครับตรงนี้ permit ก็เต็มด้วยสิเอ่อผมคิดว่าผมเอาลงม้าออกไปก่อนครับแล้วเอา permit ขึ้นมาใบหนึ่งครับ standby นะครับในรอบต่อไปแล้วกันน่าจะพอได้ครับไปตาที่แปดสิบเอ็ดครับเคลียร์ครับรอบนี้ผมว่าชื่อเสียงของน่าจะร้อยร้อย up อะ แปดสิบห้าครับนะตอนนี้ มันควรจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับไม่งั้นมันจะเวอร์เวอร์เคว้งเคว้งหน่อยนะ โอ้มาแล้วครับผม Tinka Channel ครับ เอ่อใช้ในการเข้าสู่พื้นที่ใหม่ใช้ Builder Craftsman Building Material สอง Digging Tool Irrigation Pan เฮ้ย ให้ตายเถอะนะกะว่า แปดสิบห้า จะปิดคลิป ผมสร้างนี่ให้เสร็จครับ แล้วผมค่อยปิดดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้แบบกำลังคิดที่แล้วกูจะไปจบตรงไหนดีวะ เฮ้ย มาสักทีอ่า Tianka Channel นะครับผมน่าจะเป็นการขุดลอกเทียนก้าหรือเปล่าครับแต่ผมขออ่านนิดนึงซิมันคืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นลอกหรือว่าคูน้ำหรือทางน้ำนะครับ ความยาวเกือบ แปด กิโลเมตรนะครับผมกว้างประมาณ สิบ เมตรนะครับผมใช้ในการขนส่งมวลน้ำจำนวนมากนะครับผมตัดเข้ามาอาณาบริเวณเมืองนะครับผมว่าก็ไปตามนั้นนะครับผมช่วยเพิ่มทำให้สามารถพัฒนานะครับอุปกรณ์น้ำใหม่ๆมากมายได้ครับ Tianka Canal ครับซึ่งผมมีเงินเจ็ดสิบเจ็ดนะครับจากการที่ค่อยๆฟาร์มมาอย่างตั้งใจนะครับโอเคเพราะฉะนั้นมีก็ใส่เข้าไปนะครับไปครับเริ่มลุยกันเลย ลง foreman คนคุยงานไปหนึ่งลง builder ไปสองลง craftsman น่าจะจบได้ภายใน turn เดียวครับ craftsman ไปอีกหนึ่งครับ ลง building material นะครับที่ผมดองมา ลง building material ที่ผมดองมา ลง digging tool ที่ผมดองมา ลง irrigation pan ที่ผมเกือบโยนทิ้งแต่ก็ยังไม่ได้ทิ้ง โอเค ลงในส่วนของ permit ที่ผมดองไว้มานานใช้เงิน สี่สิบ ซึ่งเงิน สี่สิบ ตรงนี้ผมมีการีโอนเหลือแค่นี้เองเหรอแสดงว่าต้องตาหน้าไม่เป็นไรครับใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าค่าชื่อเสียงผมสูงปรี๊ดมากนะตอนนี้ผมก็เอาเจ้านี่หย่อนลงไปตึ้ม ได้มาที่เท่านี้ครับตาต่อไปครับกดสร้างกันโอ้จะได้ฟินๆนะครับผมรู้สึกว่าคลิปนี้มันมันยังขาดอีกนิดนึงอีกนิดนึงซึ่งนี่คือเป้าหมายครับที่ผมจะสามารถที่จะปิดงานได้แล้วครับโอเคต่อไปผมเพียงแค่กดสร้างเท่านั้นครับแค่อย่างเดียวด้วยเงินสี่สิบเข้าสู่ turn ที่แปดสิบหกครับ อ้าย มากดสร้างก่อนเลยแล้วกันในส่วนของทางน้ำเทียนก้ากด อ้าวมาแล้วครับผมประวัติยาวนานมากไปพอได้ไปอ่านกันนะจ๊ะกูไม่แปล <laughs> โอเคยังไม่รู้ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆมันจะมาหรือเปล่านะครับและเกมมันจะไป save ตรงไหนอ่ะต้องผ่านวันนี้ไปก่อนใช่ไหมครับผมจะ save ให้และตาต่อไปดูว่าถ้า Town Sigil มาผมได้เดินหน้าต่อได้ครับทุกคนโอเคเข้าสู่ turn ที่แปดสิบเจ็ดครับ โอเคอัดมาห้าสิบสี่นาทีเกือบชั่วโมงอ่ะ Town Sigil มาแล้วมาแล้วนะครับผมเป็นคำสั่งนะครับผมจากเมืองกัสเซียกัสเซียสนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับงั้นเดี๋ยว save กันอายเล่นยาวนานมากรอบที่แล้วเล่นประมาณสองคลิปนะครับผมแต่วันนี้เล่นยาวเป็นพิเศษนะครับคลิปอาจจะยาวกว่าคลิปหนึ่งกับคลิปสองนะครับและนี่คือ Waterworks ในตอนที่สามนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนเรากลับมาเจอกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พี่อยากเปลี่ยนแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่พี่อยากทำให้มันคงเดิมแล้วก็ดียิ่งขึ้นไปยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไรเพราะพี่กำลังหาคำตอบอยู่เหมือนกันแต่พี่ก็ตั้งใจจะหาให้ทุกอย่างมันออกมาดีแล้วก็ perfect แล้วก็เข้ากับทุกคนได้มากที่สุดนะครับว่าตัวพี่ก็ต้องหาคำตอบของตัวพี่เหมือนกันทุกอย่างมันเป็นคำตอบที่วิ่งหนีแล้วต้องพยายามวิ่งตามแล้วก็จับมันให้ได้ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ